พระแม่คะถึงคิวหนูหรือยัง วันนี้สาวโสดแบบเราก็เลยมาแจก How to ไหว้พระแม่แบบละเอียด ถ้าวาเลนไทน์ไม่รู้จะไปไหนก็ให้ชวนเพื่อนสาวมาที่ตึกเกสรเลยค่ะ เพราะว่ามีพระแม่ลักษมีที่เด่นเรื่องความรักอยู่ ก่อนอื่นก็มาที่เซเว่นเพื่อซื้อของถวายพระแม่ก่อนเลย แต่ว่าห้ามมีเนื้อสัตว์นะ จุดสังเกตก็ดูป้ายนี้ได้เลย แล้วก็กดลิฟต์ตรงนี้ขึ้นไปชั้นสี่แล้วก็มาแวะซื้อดอกบัวด้านบนทั้งหมด แปด ดอกนะทุกคนหรือใครจะเตรียมมาก็ได้ ส่วนด้านบนเขาจะมีถาดวางให้เป็นโซนแบบนี้ให้เรานำของมาถวายจัดใส่ถาดได้เลย อันนี้เราเลือกเป็นถาดใหญ่ดอกบัวทั้งหมด แปด ดอกแล้วก็ของที่ถวายพระแม่ ที่สำคัญ outfit ต้องสีชมพู แล้วก็อย่าลืมหยิบธูปเก้าดอก จากนั้นก็นำมาถวายพระแม่ได้เลย ด้านบนมีบทสวดให้ trick คือให้ยืนต่อหน้าพระแม่แล้วก็แนะนำตัว แนะนำให้ขอพรหนึ่งข้อทางเราก็ยื่น reference ให้พระแม่เลย เออด้านบนเขามาให้จุดธูปนะ สามารถปักลงไปได้เลยนำของมาถวายแนะนำไม่ต้องเปิดฝาหรือเจาะกล่องนม อีกเคล็ดลับพอถวายของเสร็จให้เดินวนมาที่ดอกบัวไม่แนะนำให้เดินย้อนนะนำดอกบัวทั้ง แปด ดอกมาลอยที่น้ำตรงนี้ได้เลย ส่วนของที่ถวายจะลาพระแม่มาทานหรือว่าจะเอามาบริจาคตรงกล่องนี้ก็ได้ ใครโสดอยากสลัดความเหงาก็ทำตาม How to นี้ได้เลยนะ